เต็มคาราเบล
ปึงปึงปึง
โยน
ซ้ายขวาซ้ายขวา เขาเรียกว่า uphill มาเมื่อกี้โอ้โห โชว์ความชันของ เนินสามร้อย ขึ้นชมวิวข้างบนนี่ครับผม ขึ้นไปเลย โอ้โหฟิตมาก เฮ้ยโอ้โหตรงนี้ตรงนี้สูงเออ เฮ้ยโอ้ตรงนี้ชันว่ะ ตรงนี้ชัน อ๋อน้ำโอ้นี่ สดชื่น สุดยอดผมวันนี้เรามา เดินเทรลที่เขาวงพระจันทร์กันครับนี่ทีมงานหน้าเดิมทีมงานนี้จะไป ภูกระดึงกันถือว่าเป็นการซ้อมแล้วกันครับ นู่นบรรยากาศ
ให้ดูบรรยากาศ
ซ้อมนี่
จะเห็นไหมเนี่ย
มันเป็นการทรมานอย่างหนึ่ง
นี่เป็นองค์พระครับอยู่ข้างล่างเราจะขึ้นไปเขา เพราะฉะนั้นเขานี้ตรงนี้ ติ้งติ้งตรงนี้ จะเดินอ้อมไปทางนี้ครับ เดินขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปแล้วก็ไป สันเขาโน้น แล้วก็วนไปวูบ ตรงนี้เราจะลงกลับมาทางบันได สำหรับคนที่ต้องการมาเดินเทรลนะครับ ตรงนั้นจะมีป้ายคำว่าเขาวงพระจันทร์อยู่ครับ พอเราขี่มาสัก ประมาณห้าสิบเมตรเราก็เลี้ยวเข้ามาทางขวาได้เลยมันจะมี ลานจอดก็จะมี เพื่อนๆนักเดินป่านักวิ่งครับมาจอดรถบริเวณนี้ นี่มีป้ายอธิบาย
ไอ้นี่ด้วยนะ วัดทางสูงเลยนะ
ทางด้วยตรงต้นโพใต้ต้นโพมันจะมีป้ายอธิบายว่า
แต่ ตอนนี้เราจะมาอวด
ทางขึ้นเทรล
สรรพคุณยาก่อน
ทางเทรลขึ้นได้สามทางนี่
นี่มียาจากเพชรบูรณ์
ตามนี้เลยครับผม เรามาสัมภาษณ์ทีมงานครับเคยพี่เคยมาเขาวงพระจันทร์หรือเปล่าครับ
เออครั้งแรกครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับแต่ว่า
เป็นครั้งแรกครับวันนี้จะพิชิตเขาวงพระจันทร์
แต่เราไม่ไปไปทางดีนะครับเราจะไปทางเทรลครับ เอสเคยมาเขาวงพระจันทร์ไหมครับเนี่ยทางเทรลนะ
ทางเทรลยังไม่เคยครับ ครั้งแรก เคยจะทางบันได
<laughs>
ตอนนี้ทาง ต้องลองดูก่อน
ทำอะไรนี่มาตอนเย็นด้วยนี่ได้ข่าวแบบว่ามาแบบเลเวลต่ำสุดอะเนาะเนี่ยฮะโอเคเนี่ย เออนายเคยมาหรือเปล่าครับ
เคยไม่เคยครับ
มันได้ครับ เฮ้ยโอ้อ่อนมากครับ เริ่มครับไปเส้นนี้แล้วกัน เขาเรียกว่า ทางฝายครับ ผานางฟ้าโอ้โหชื่อน่าขึ้นมาก
นี่มีเสือไหม
มีแต่เสื้อครับ อยู่นี่เป็นองค์พระครับองค์พระอยู่นี่
เนี่ยเขาจะมีสัญลักษณ์นี่ไงผ้าแดง อ๋อ ผ้าแดงผ้าแดง
บ้านที่เรียกว่าตุงแดงเยอะ อ๋อผ้าแดงใช่ไหมไม่ใช่
ตุงแดงนี่เธอเป็นโค้งอันตราย
อ๋อ
มาเจอพกพาเพเจ็ดสี
นี่นะชันเริ่มชันแล้วนะ
โอ้โหนี่เนินเนินแรกนี่ก็ซึมแล้วครับเนี่ย
นี่ ทิ้งตัวข้างหน้าครับโน้มตัวลงข้างหน้าเยอะ
ใช้ต้นขาเนี่ยขึ้นมันจะได้ไม่เกร็ง
ใช่เดือนแหละ
โอ้ยเรือนจัก
ยังไม่ได้ยืดเลย
ไม่ได้ยืดกล้ามเนื้อเลย
ไม่ได้ยืดเลย ตึงนะ
ผมน่าจะเป็นเส้นทางที่เขาวิ่งกันเลยแล้วเนี่ยมีมีป้ายแบบชัดเจน ทางขึ้น เทรล
เนี่ยครับสายสายเดี๋ยว อันนี้ฝาย
คือเหนื่อยแล้วล่ะ
อุ้ยไม่ยืดหรอก
นี่ครับทางขึ้นทางฝาย
อันนี้อ๋ออันนี้ขึ้นทางขวาใช่ไหม
ตามชื่อ
โอ้ในช่วง ฝนตกหนักๆน้ำไหล
ทางขึ้นทางขึ้นครับ มันจะเป็น ไม่เรียกว่าหินลอยนะหินกาบลอยเหรอ <laughs> หินแบบ
แล้วก็ติดไอ้แผ่นสะท้อนแสง
โอ้ใครเหยียบนี่ใครเหยียบกิ้งกือเนี่ยขาดครึ่งอ่ะ น่าสงสารอ่ะ
กดช้าไปด้วย
โอ้ยมันมันไม่ต้องหลงมันมีทางเดินเลย
อากาศดีครับอากาศดี
มันเป็นทางเขาเหยียบเนี่ยแหละ
เป็นร่มไม้ตลอดทาง
มีคนมาเปิดทางให้เยอะอยู่ โอ้โห
ขึ้นมาสี่สิบเมตรหรือสี่ร้อยเมตร
สี่ร้อยเมตร
นี่สี่แล้วนี่มันศูนย์จุดหกมันหกเลยนะ
หกร้อยเมตรแล้วนะ
มันเกินมาแล้วนะ หกถึงเจ็ดนี่แหละ
เจ็ดร้อยเมตรใช่ไหม
ประมาณนี้แหละ
โอ้ชื่นใจหน่อยนึกว่าสี่สิบเมตรอยู่เลย
หกร้อยเมตรครับผม
ดูหัวใจยังเต้นตอนไหน
ทำไมฉันดูเหนื่อยจัง
ร้อยสามสาม
น่าจะเยอะอยู่นะหัวใจ
เอส
ของหนึ่งน่าจะเยอะอยู่
เอสร้อยสามสามนี่น่าจะเกือบสองร้อยแล้วแหละ
ห้าสิบไหม กดลงลงลง
ร้อยสี่สาม
เออไม่เกินกันเท่า
จะร้อยสี่สาม ถือว่าเป็น เอ่อโซนอาราบิกแบบ
แต่อันนี้ cardio
ธรรมดา ของคนอื่นนะทางผมอะ จะตายแล้ว
เห็นนู้นแหละ
แก๊งข้างหน้าฟิตมากครับ แก๊งทวีศักดิ์ขึ้นไปแล้วสองคน ฟิต
ระวังเหยียบไส้เดือนนะ
อย่างฟิช เส้นทางก็จะเป็น ป่าคอลวก เกิดมีมีดมีเสียมมานี่ ได้หน่อไม้ไปกินด้วย ตอนนี้เราก็มา เจ็ดร้อยมั้งของผมมันโชว์สามร้อยเมตร
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย
สี่ร้อย
เจ็ดร้อย
เดินเดินทั้งหมดประมาณสามถึงสี่โล
ถ้าถ้าดูเทียบจากเนี้ยถ้าดูเทียบจากลูกนั้นอะประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
มันจะ
สามสิบ
ใกล้ละใกล้
เราไปโลกนั้นไหม
สามสิบ
ใกล้ครึ่งทางแล้ว
ใช่ใช่มันจะเทียบกันเท่าเท่ากันกับลูกนั้นเลย
มันจะเป็น
แต่เราจะขึ้นไปสุดเหมือนกันแล้วก็
เขาชันๆนะครับ
ไม่เราไปโลกนั้นใช่ไหม
ใช่เราจะไปลูกนั้น
ทางราบทางราบ ยุงเยอะไปนึงครับใครใครจะมานี่ เตรียม
เลือดไหมเยอะ
ยากันยุง ใช่ใช่น้องก็เตรียมเรื่องมาเยอะๆเพื่อไว้ คันจริงยุงป่าเนี่ยใส่ต้องกลับไปเป็นไข้มาลาเรีย
หมดสภาพ
โอ้
ไม่ได้ไปเที่ยวอีก
นู่นน่ะยาวถึงหายปลายเดือนก็ไปภูดึงต่อ กลับมาท่ากินอีก นู่นปีใหม่พอดี ตรงนี้เป็น เนินหนึ่งที่ดูเรียบๆนั่นจะดู ชันเหมือนกัน ชันชัน อึบ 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 เฮ้ยเจ้า ฮึบฮึบก้าวสั้นสั้นยึบสั้นสั้นสั้นยึบยึบสั้นสั้น หินกลับใจ อยู่ข้างหน้าครับผม หินกลับใจนี่ประมาณ แปดร้อยเมตรแล้ว นู่น หินกลับใจ เราจะไม่กลับใจเราจะ พูดไม่รู้เรื่อง
เฮ้ยเฮ้ยมีนี่ด้วย
ถึงหินกลับใจแล้วครับผมหินกลับใจ
ต้องเพิ่มเข้าไปโนเวกโนเวียกทิวแอนทเวล
โนเวียก
นี่หินกลับใจ
ไม่รู้ว่า
โชโช
ทำไมเขาถึงตั้งชื่อนี้นะครับหินกลับใจ
สามคนข้างหน้าอย่างฟิตครับ ว่า ถ้าเกิดเขา ไม่รอเรานี่เขาไปนู่นแล้ว
ถึงยอดแล้วครับ
ยอดสามแล้วกูว่า ไม่เป็นไรครับเราพิชิตใจตัวเองครับ
อันนี้ยอดอะไรยอดแรก
ไม่รู้ถึงยัง
ใกล้เคียง
ผู้จัดทริปครับสองนายนี่แหละครับ รอเพื่อนมาเชือดครับ ลุง ลุงเหงือก่อน อะไรก็น้ำโจก
โดนเชือดเองครับ
ๆอยู่ไม่ไกลใครคนข้างหน้าก่อน ข้างหลังไม่มีเลือดแล้ว
อันนี้โค้งหักศอก
เฮ้ยโอ้โห
แล้วก็ขึ้นไป
ปั๊บของหักศอก
ให้ดูให้ดู
ข้างหน้าเป็นโค้งหักศอกครับ หักศอกซ้าย
นี่ตรงนี้เขาให้โดดข้าม
อุโมงค์อุโมงค์ อุโมงค์ขอนไม้
ยกกลับด้วยเดี๋ยวจะโดด
ชันอย่าง ชันอย่างต่อเนื่อง
หมดไม่หมดเลย
ฮึบ
โอ้โห
หนึ่งสามร้อยผม
นานเลยไหม
มีเชือกด้วยโอ้โห โอ้ speed มานาน สามร้อย
ทางดีมีเซเว่น
โอ้ โอ้
ต่อเชือกนะไม่ค่อยขึ้นหรอก เราไม่ฟิต
เนินสามร้อย เมื่อกี้ป้ายสามร้อยนี่คือ ก็สูงจากระดับน้ำทะเลสามร้อยเมตรแล้วก็ ช่วงช่วงนี้มันซีชันสุดเลย มันก็จะมีเชือก เอาไว้ไต่ด้วย ข้างหน้าชันกว่านี้อีก โอ้โหก็ชันจริงๆแหละ โชว์ความชันของ เนินสามร้อย
ดูครับ ในกล้องนี่อาจจะ มองไม่ชัดนะ ว่ามันชัด ยอดเนิน
เจอแสงสว่างแล้ว นี่ไงสบายแดง
ไม่เห็นแล้ว
โอ้ ถึงยอดแล้ว มีที่นั่งพักด้วย
นี่นี่ศาลตรงศาลเจ้าปู่
อ๋อตรงไปใช่ไหม
ใช่ที่ที่ว่าอีกที่หนึ่ง
ศาลใหญ่นะตรงเนี้ย
อ๋อที่เราขึ้น
นี่เป็นที่พักที่เรา พักขาได้
สุดๆอยากบอกว่าสุดๆจริงๆ
อยากจะพูดอะไรก็พูดเลยครับผม ไม่ไหวแล้ว
ได้ยินเสียง
สุดๆ
ตรงเนี้ยผมเห็นตรงเนี้ย
เมื่อกี้เรานั่งพักแล้วครับเดี๋ยวเรา
รัด ไปเรียกแบบว่าเหมือนเป็น
ไปต่อครับตอนนี้
เป็นสันกลาง
หนึ่งโลละ
มันรัดขึ้นมาเนาะ
ไปอีกสองโลถึงลานฮอครับ
เดี๋ยวฮอจะมารับเราใช่ไหม
ของเราของเราก็ลาดเออ
ฮอจะมารับเรา
อันนี้ตรงอยู่
เออจะเป็นตะคริว
นี่ตรงนี้จะมี
ประมาณ
ที่นั่งด้วย
อีกประมาณหนึ่งกิโล หนึ่งกิโล
หนึ่งจุดห้าไหมเอ้ยหนึ่งจุดห้าโล
อ่าประมาณนี้แหละหนึ่งกิโลจุดห้านะวันนี้ตอนนี้มันจะสองโลแล้วไง
อย่ามอง
เก้าสี่
อย่ามองดีขาข้างนึงเย็นขาข้างนึงร้อน
เฮ้ยโอ้โหเอฟพาเดินอ้อม
มันต้องสองสูตร เย็นทางข้างบนร้อนทางล่าง
เดี๋ยวมองมันจะมีจุดชมวิวนะแถวๆเนี้ยไม่รู้อยู่ซ้ายหรือขวาน่าจะเป็นขึ้นขวาแล้วจุดชมวิวอยู่ทางเออขึ้นซ้ายแล้วจุดชมวิวทางขวา มันจะขึ้นไปชันๆอะ ไม่รู้ช่วงไหนเหมือนกัน
ผมแอบถ่ายเพื่อนเหรอ
ทางนี้เป็น เอ่อหินอะไรไม่รู้ใคร รู้ช่วยมาคอมเมนต์บอกในคลิปด้วยนะครับ <laughs> เขาเรียกว่าห้ามยกเล่น
หินหินหนัก
บนนี้บนเนินเขาก็จะ เดินง่ายหน่อยครับโอ้เดินง่ายโชะโชะโชะ มีถ้ำนะครับ
อ๋อนี่เฮ้ยโอ้
ถ้ำหมีมอง เอ้เขาขึ้นตรงนี้หรือเปล่าที่ว่าเป็นจุดชมวิวอะ
ไม่แน่นะ
นี่ไงนี่ไงนี่
ใช่เนี่ยเขาเดินอยู่
นี่นี่ขึ้นตรงนี้ เห็นก้อนหินใหญ่แล้วก็เลี้ยวขึ้นมาทางซ้ายครับเราจะเป็น จุดชมวิวข้างบนนี่ครับผม ขึ้นไปเลย โอ้โหฟิตมาก เฮ้ยโอ้โหตรงนี้ตรงนี้สูงเอ้ยเฮ้ย
มาเราต้องมาให้สุด โอ้ยมาขนาดนี้ไม่ขึ้น
นี่ จุดชมวิว โอ้โห
ระวังเสียว
นู่นเราจะไปเขาลูกนู้นกัน ที่มี จานดาวเทียม
โอ้โห
โอ้โหตรงนี้อย่างชันอ่ะ
แกเป็นใคร
อันนี้คืออะไรจุดชมวิวเหรอ
จุดชมวิวครับผม
ใช่ใช่
เราเราจะ
เมื่อกี้จุดชมวิวก็มาเดิน
เชื่อไหมว่าภูกระดึงอ่ะคนที่สวนลงมาน่ะเขาก็บอกเป็นเสียงเดียวกันหมดเลย
เราเดินบนบนสันเขานะครับ
ที่ว่าตรงนี้
ไม่ใช่สันขวานนะครับสันเขา
ภูกระดึงนี่น้องๆเลย
สันเขื่อนเนี่ย
นี่
อะไรนะ ภูกระดึงเนี่ยเขาบอกทุกคนเลยนะที่เราสวนอ่ะเขาจะบอกเราแค่ว่า ใกล้ถึงแล้ว อีกนิดเดียว
สู้ๆค่ะ
ไม่เราจะขึ้นไปถึงแล้วสี่ห้าโมงใช่ไหมสี่โมงเช้าเงี้ยใช่ไหม
ใกล้ถึงแล้ว
พวกที่เขาลง
สันเขาลูกแรกนะครับ
แต่ประตูทางเข้าเลย
ลงเนี่ย มันจะมาสวนกับเราพอดีไง
ตรงนี้เดินง่ายครับตรงนี้เดินง่าย
ไม่ไกลไม่ไกลค่ะเล่นที่แบบว่าวันนี้ทำเวลาได้สามชั่วโมงวันพรุ่งนี้แบบสี่ชั่วโมงไหม
ให้วันนี้จบก่อนเอออ่าน
วันมะรืนห้าชั่วโมงอะไรเงี้ย
เฮ้ย
challenge
มันด่าขึ้นเลย
ทั้งวัน
อะไรนะ เนินสะใจอ่ะ
อือ นี่รีวิว
นี่โอ้โหลงเนินแล้ว
ใช่ใช่ เส้นทางก็จะ
เพิ่งลงเนินครั้งแรก
แดดมันแรงแล้วเก้าโมงกว่าอยู่เลย
ใส่ที่ในที่
ใครที่จะมาลอง
ที่เรารอบ
ทางเทรลที่นี่ไม่ต้องกลัวหลงครับเพราะว่า จะมีสัญลักษณ์บอกตลอดทางเป็นทางเดินด้วย
ป้ายนำทางด้วย
นึกถึงตอนของที่ตอนที่ ไปครั้งแรกนั่นแหละไปที่ประเทศมา อย่างนั้นเลยฮะหายใจอย่างนั้นเลย
โอ้ฟิตมากเลยโอ้ มีแต่คนฟิตอ่ะ โอ้สุดยอดเลย
เงา โหเป็น สันเขาที่วิ่งสนุกครับลมพัดด้านซ้าย
วิ่งไปดี
มาเย็น
วิ่งไปดีข้อพลิกนะครับ
มันมองกล้องอยู่เหยียบหินครับ
ไม่บอกแล้วมันเล่น
เรามารีวิวพัดลมดีกว่าพัดลมนี้ช่วยได้ครับ กดที่ Shopee ได้แต่ผมแนบลิงก์ไว้ให้ครับ
แอบส่ง
โอ้ยซื้อในนี้ดีกว่า TikTok เดี๋ยวผม ทำลิงก์ไว้ <laughs> ขายของอีก ขายของใน TikTok หลังจากที่เดินสันเขาชิวๆมาครับตอนนี้ก็กลับมาสู่สภาพเดิมแล้ว ขึ้นเนินในดงไผ่ ให้มีลมพัดครับมีพัดลมช่วย นี้หน่อย
ยุงเยอะ
ยุงเยอะอีกแล้ว ดูข้างหลังดูข้างหลัง โอ้นู่น ที่นู่น
สบายครับ
ตอนนี้ หลุดจากหุบมาแล้ว
มันจะมีแข็งแรงกว่า
มาอยู่บนยอดแล้ว สันเขาอีกรอบหนึ่งครับ
ใจวาย
อ๋อ
เพราะว่า มันทำงานหนัก อย่างที่เอสว่าต้องรู้จัก
งานหยาบเลยทีเนี้ย
ตอนนี้ดาวดาวฮิวดาวฮิว
ตอนนี้เขา
ไม่รู้ยาวหรือเปล่าแต่ว่าดาวไปก่อน
นั่งเลย
ดาว
ดาว เออเจ็บนิ้วโป้งเขาข้างๆครับระวังระวังขาพลิก
คือถ้าเราล้มลงไปเลยนะถ้าถ้าตะแคงข้างเหลือเลย
เออโอ้โห หนาม
เหลือค้ำหลังใช่ไหมนะ
พูดขนมบินอย่างใช้ดีเว้ยเดี๋ยวต้องจริงๆเลยเดี๋ยวต้อง
ที่ค้ำด้วยเออใช่ มันไม่
นี่ครับดูความชัน อันนี้เป็น
ลงอด
ไหล่เขา
ไม่สน
เดี๋ยวนี้ยุงเยอะจริง
นี่มันมันกินเลือด กินเลือดกินมันมันกินอย่างอื่นเลย ไปหาแดดก่อน
โอ้ชันจริง ฮึบฮึบ โอ้เป็นเนินแล้วเป็น ทางลาดแล้ว
นี่ไงถึงแล้วนี่ หอ
ฮะ
หอ ไม่อะไรมากรู้ไม่ได้ตรงนี้
เดินเลียดไปครับ เดินเลียดรั้วเข้าไป
ถึงอะไรนะขอ ขอสัญญาณ เสาสัญญาณ
หอสัญญาณ นี่เอาอะไรนี้ครับ เดี๋ยวเราไปทางขวานี่ เดินเลาะรั้วเข้าไป อ๋อลมเย็นลมเย็น ระหว่างข้างๆหอสัญญานี่จะมีเส้นทางจะเป็นแบบ รกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมีปลอกขา ใส่มาก็ดีจะได้ไม่คัน ระวังล้มใส่รถหนามด้วย เพราะว่ามีเศษแก้วอยู่นะ
เหมือนเหมือนเหมือนไปได้แต่ว่า
ด้านขวานี้จะมี จุดชมวิวนะครับตาม รีวิว แต่ตอนนี้เขากั้นไว้
ลานหอ คือเขามากางเต็นท์ด้วย ถึงแล้วนี่
ถึงแล้ว
ไปยกพระยกทาง
นี่ถึงลานฮอแล้ว
สูงมากบางคนเขาไม่ได้มานี่นะ
นี่เราก็เดินมาถึง
บางคนขึ้นมาเขาเขาไม่รู้ว่ามันมีตรงนี้ด้วย
อะไรนะลานฮอ
ใช่
ลานจอดฮอ ข้างบน
ลานฮอนี่ก็ยอด จะถึงยอดแล้วเด็
ก็ใกล้ถึงยอดแล้ว
ไปไหนกันเนาะมาทางนี้ก่อน
เอ็นมองหาทางลงนะด้านขวาด้วยมันจะมีไปดูต้นไม้เอียงอ่ะ
อันนี้ถึงยอดมาแล้วใช่ไหมเนี่ย
ถึงแล้ว
ยอดแล้วนี่
ถึงแล้วดิ
เนี่ยเหรอ
เนี่ยขึ้นไปก็ถึงแล้วนี่
จริงก็อีกขึ้นบันไดมานิดเดียว
อ๋อ
ถึงยอดเลย
ไปดูไม้ล้มมาครับผมนี่
ลานฮอเดี๋ยวเราไปไปซ้ายมือกันได้ครับ ซ้ายมือมันจะมีจุดชมวิวอยู่
อ๋อ ห้ามถ่ายรูป
โอ้ my god <laughs> นักถ่ายวิดีโอ
เอารองเท้าใช่ไหม
ฮะรองเท้าเดี๋ยวท่านก็ไม่ต้องไปก็ได้
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่ต้องไปมั้ง ไปนี้ก่อนไหม
เฮ้ยเรายกช้างกัน
เอายกช้างหมดแล้ว
ไหนๆก็มาแล้ว
ป่ะ
อ๋อไม่ไกลไม่ไกลถึงขนาดนี้แล้ว
เดี๋ยวเราขึ้นไป ขอพรครับตอนนี้ต้องถอดรองเท้าก่อนนะครับ
ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยรู้ว่าว่าดูตรงนี้ด้วย มาดูวิวก็ได้วิวสวยอยู่
วันนี้วิวสวยครับ
ห้ามถ่ายนะเดี๋ยวก็ถ่าย
นี่ไงภูนางฟ้า โอ้ยเย็นใจไหม มีลมไหม
โอ้โห
ภูนางฟ้า
ลงฟ้า
เมื่อกี้
เจออะไรเยอะ
พักแป๊บนึงครับกินอะไรนิดหน่อยเราจะเดินลงไป ตรงนี้เป็นลานฮอนะครับ แล้วเราก็
ดันขึ้นมอนี่ตึงเต็มสตู
แล้วเราก็จะไปตรงเขาเรียกว่าอะไรนะเอียงเอียง
ต้นไม้เอียง
ต้นไม้เอียงไม่รู้เรียกว่าอะไรเดี๋ยวลอง
เอียงหรือล้ม
จริงๆก็ไม่เคยไปเหมือนกันนะลอง เห็นทางเดินตรงนี้ เดี๋ยวลองไปกันครับ
ครั้งแรกของทุกคนครับ
ไม่ได้เยอะครับ เป็นได้ทั้งผ้าอะไรนะ
ชวบ ชวบโอ๊ยน้ำนะเนี่ยน้ำนะเนี่ย
ผ้าเช็ดเหงื่อผ้าเช็ดหน้า
เฮ้ยอันนี้ต้นน้ำนะ
บังแดดด้วย
ต้นน้ำนะ มันโต
นี่ครับมี ริบบิ้นอยู่แสดงว่าเรามาถูก น่าจะถูกนะ นี่เป็น เส้นทางไป หมาบเอียงครับ นี่ความชันดูความชัน
นี่อันตรายนะครับ
ฝั่งนู้นชันลงมางี้เลยประมาณ
ทางนี้อันตรายมาก
สี่สิบห้าองศา เนี่ยพูดให้มันเยอะไปดูดูมันดูเยอะดูเยอะ
ระวังนั่นเอง
ระวังลื่นนะ
เป็นที่ทางเสือผ่านนะ
ระวังทางลื่น อ๋อ โหยุงตอมเอ็ดเพียบอ่ะ
อืม
เดี๋ยวว่าแต่เอฟเลยทุกคนเลยเอสก่อน
เสียงอะไร
ก้มต่ำก้มต่ำ ก้มต่ำ
ใช่ไหมมีริบบิ้นใช่ไหม มี
โอ้โห
ยอด
อย่างนี้แหละอย่างเกลียดเลย ย่อๆอย่างเงี้ย ต้นใหญ่มากเลยนะต้นไม้ล้มอ่ะ มันเอียงไม่ใช่ล้ม
นี่นี่นี่แหละ
ยังไม่นี่ยัง
ไม่ไม่ไม่ใช่ ต้นประมาณคนโอบเลย
ไม่ใช่ใช่ไหม
นี่เดินมาดูต้นไม้เอียงสักพักใหญ่นะครับ ยังไม่เห็นต้นไม้ใหญ่เลย <laughs> แล้วก็ไม่รู้เส้นทางด้วยว่า จะไปอีกไกลแค่ไหนหรือจะมาถูกทางหรือเปล่า เพราะลงมาเยอะแล้ว ขากลับนี่โอ้โห ไม่อยากจะคิดเนี่ยจะฝัน การที่มาแบบ ศึกษาที่ทางมานิดหน่อยแล้วก็มาสุ่มเอาเองนี่ก็ตื่นเต้นนะ ลุ้นว่ามันใช่ไหม เจอไม้เอียงไม่ใช่ไม่ใช่ต้นนี้ ไม่ใช่
เอาเหรอเอาเหรอ
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ต้นนี้
โอ้เนี่ยอยู่ข้างบนเหรอถ้าเป็นต้นไม้ ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ต้นนี้
ไม่เอียงเลยอันนี้ก็เอียงนะ
เออแล้วต้นนี้วะ
อันนี้เด็จุดกลับตัวเนี่ย
กลับใจ
เรื่อยใช่ไหม
ตอนนี้โดนเอ่อลูกหมูยุง
โอ้โหเรา
ทำร้ายครับ น้ำผึ้งต้นตรงนี้ละเดี๋ยวเราจะ ตอนนี้เราไม่รู้เส้นทางเราจะไปต้นไม้เอียงไง
โอ้ เน่ง
ใช่มันยังไม่มี
เราต้องไปทางนี้นะครับ
มันเป็นยอดเขาเลย
ลงไปตรง ธงสี
ยอด
มองเห็นฝั่งนู้นไหม
ส้มๆเนี่ย
ไม่เห็นมันมีต้นไม้บัง
ของแท้ปะ
พี่อมเรามาทางที่ แต่ก็จะมาได้นะแต่ว่าเหมือน ต้นไผ่มันล้ม
เนี่ยอือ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 คล้ายๆแล้ว
โอ้ย ขอให้ถึงเร็วๆนี้เถอะเพราะว่าชันมาก
คล้ายๆคล้ายๆแล้ว
กลับแต่ยากนะเนี่ย โอ้โหทางทาง
เออเออน่าจะใช่อยู่ ลักษณะรูปทรง นี่เขาทำไว้ใช่ไหมธรรมชาติทำไว้ แล้วก็มาคัดไว้อย่างนี้สิ
ระวังนะเพี้ยน โอ้โหทาง
อันนี้ไม่ต้องดึงแรงนะครับ เหมือนมันพลาดเฉยๆพลาดเฉยๆเนี่ย โอ้โหน้ำครับ
นอกจากเราจะลำบากที่ทำงานแล้วยังพาเพื่อนมาลำบากข้างนอกอีกนะครับโอ้ยตรงนี้ชันว่ะ ตรงนี้ชัน
ระวังนะระวังนะ
นี่ต้องเก็บกล้องละ หนามด้วยนะโอ้โห
ชีวิตเลยวันนี้
อ้าหนามโอ้ โอ้ โอ้โหเดี๋ยวนะหนามเข้ามือ
ชีวิตชีวิต
อู้มันลื่น
ลงมาเสียบเพื่อนนะ
ระวัง
โอ้โหหนาม ไอใบเขียวๆน่ะหนามหมดเลยนะ
อือหนาม
เราไปเจอหนังชีวิตแล้วใช่ไหมเนี่ย
บทชีวิต แม่มัน จะนักหนา
กูดึงจิ๊บจิ๊บเลย
โอ้ยผมก็ดึง
จิ๊บจิ๊บเลย
มาโอ้โหดู นี่หนามหนามเลือดเลือดนอกจากเจอเลือดยุงเลือดหนามอีก โอ้ พระเจ้า จับไพ่ไว้ ลื่นนะ
อ๋อไฟอยู่นู่นใช่ไหม
มีกล้องด้วยนะ
กล้อง
ได้ได้
โหนไผ่เลย
นี่ใช่ไหม
ใช่โหนมาเรื่อยๆ
นี่ครับ
เนี่ย
แล้วก็เอียงข้างลงครับ
เนี่ย
โอ้โห ผมลุ้นมากเลย
นี่ทำไมสิงขาขึ้นครับรู้สิงขาลงครับ ไม่มีที่จับไม่มีที่จับไม่มีที่จับเลย ลุ้นลุ้นให้เพื่อนล้มอ่ะโอ้โหครับ สรุปนะครับต้นไม้เอียงนี้เราน่าจะเฟลเข้ามาผิดดะมาผิดผิดเขาผิดเนิน
ต้องการออกซิเจน
อาจจะเป็นแยกได้แยกหนึ่ง
นี่ ต้องการออกซิเจน
<laughs> สดชื่น นี่ครับผมจากการ
วิเคราะห์วิเคราะห์
อันนี้ Google นี่เราอยู่ตรงนี้ยอดเขาเนี่ย
นี่แหละเรากำลังขึ้นนี่แหละ
เต็มที่วันนี้กลับไปเริ่มทำอะไรสลบ
จริงๆมันต้องมายอดตรงนี้ แต่เราไม่ยอดตรงนี้
แล้วเราลงมาไกลด้วย
ผิดยอด มาไกลอีก
ไกลห่างเท่าไหร่
หลังจากที่เดินมาผิดทางครับเราต้องเดินกลับทางเดิม ซึ่ง ชันมาก ยุงเยอะด้วย ชันชัน นู้น ใช้ไม้ค้ำถ่อไปแล้ว เล่นแล้ว เราก็ออกมาถึง ลานฮอนะครับเมื่อกี้ไป จะไปดูต้นไม้เอียงโน้ม หลงทาง โอ้ ชันมาก ดูจากหน้านะครับซีดสุด เย่ พ้นแล้ว พ้นแล้ว โอ้หนาม
ไปเดินมาเลย
เดี๋ยวเรา
ที่มันมีรถหวาน
เดี๋ยวเราขึ้นไปวัดต่อครับไปทางนี้ ไปถ่ายรูปบรรยากาศแล้วก็ขาลงเราลงบันไดครับ สามพันเจ็ดร้อยเอ๊ะเอ๊ะขั้นครับ ไปหาน้ำกินเย็นๆ
หลังจากที่เราหลงไปหลายโล
ไม่ไม่
โอ้โหราคาเครื่องดื่มไม่มีด้วยร้านค้า
ฮะ
ร้านค้ามีแต่ไม่เปิด
นี่ใช่ไหมร้านค้าเดียวใช่ไหม
ไม่ไม่อยู่ข้างล่างลงไปนิดนึง
อ๋อ
มันจะมีร้านไหนบ้างแต่ไม่รู้ว่าเขาเปิด
เขาวงพระจันทร์ ไปสุขาไปไปล้างล้างตัว
รู้หน่อยว่า เราขึ้นมา
นี่เป็น จุด ผู้พิชิตเขาวงพระจันทร์สามเจ็ดเก้าขั้น ขึ้นมาชมบรรยากาศบนยอด เขานะครับจะมากราบพระ
หลวงพ่อครับ เมื่อวานฝนตกไหมครับเมื่อวาน ที่นี้ไม่ตกนะครับ วันนี้ ฟ้าฝนน่าจะ ไม่ตกไม่ตกใช่ไหมครับ
มีอะไรแน่นอน
ไม่มีอะไรแน่นอน
มาจากไหนครับ
มาจากโคราชครับสูงเนิน มาเดินเที่ยวนะครับ
จะมีร้านค้า
ในเวลาลงไปหาอะไรกินกันแล้วครับผม
เขามารอพระอาทิตย์ขึ้นเลยครับคุณ
อันนี้กางกางเต็นท์ได้ใช่ไหมครับ
นี่เราก็
นี่ลงไปทางนี่
จะลงทางบันไดนะ สามพันเจ็ดร้อย กว่าขั้น
เบียร์เบียร์กิน
ร้อน
ระบบเยอะ
ร้านสมปรารถนานะครับมาแวะ
ดูสางหน้าดู
มี
กันร้อนๆแวะกินมาม่าครับทีมงานแวะ พักกินเอ่อน้ำ เพิ่งหลุดมาจากเขาที่เราซัดเต็มที่ครับ
อยู่จากนี่เลย
เอาเนื้อ
เดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วเรา ลงเลยกลับบ้าน ลงบันไดต่อครับ ไปถึงแล้ว สามพัน ห้าร้อยละลงไปอีกแค่สามพันห้าร้อยกว่าขั้นเอง
ลงก่อนลงก่อน
ถึงแล้วครับผม
ถ่ายคลิปตามมาให้เดี๋ยวจะนึกถึงพื้นราบ
จะก้าวสุดท้ายของสามพันละ
โอ้โหผ้าแดงด้วย มีผ้าแดงด้วย
อืม อากาศร้อนมากเมื่อกี้ลงมา
โอ้ใช่
ลมน้อยอากาศร้อน
อากาศมันอากาศมันนี่ไงข้างบนอากาศมันอากาศมันน้อย
ร้อนแดด ไม่มีลมด้วย
ไอ้ไผ่สับปะรดเมื่อกี้หมดเกลี้ยงเลย
อากาศมันน้อยด้วย
ไม่พอด้วย ขนาดลุงนะ
ถึงแล้ว ก็ทางเดิน
นี่ดูกันนะเขาใส่แคสบาร์ด้วย
ถึงแล้วครับผม
ไป เต็มคาราเบล
ปึ๋งปึ๋งปึ๋ง
งอน
เวียผมจบปิดทริป
โอ้เดี๋ยวเขาไปวิ่งกันดีกว่า
จบทริปแล้ว
ประมาณ เกือบสิบโล ขึ้นทางเทรลแล้วก็ลงทางบันได
สุดยอดสุดยอดเลยครับ
โอเค
ปกติ
งานเดอะมอลล์ปีนี้กัน
ได้ไหมครับผม
ครบรอบปีหนึ่งแล้ว
นี่ไง